สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์ หยิบยกเอาบทความของอาจารย์แก้วสรร อธิโพธิขึ้นมาโดยพาดหัวข่าวว่าแก้วสรรแพร่บทความยุบซะเลยดีไหม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายแก้วสรร อธิโพธิ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็เคยเป็นกรรมการในคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือว่าคตส.อาจารย์แก้วสรรเนี่ยได้ออกบทความโดยให้หัวข้อว่ายุบซะเลยดีไหม ซึ่งแน่นอนละครับว่า วิธีการหรือว่ารูปแบบของอาจารย์แก้วสรรนั้นจะเป็นการตั้งคำถามและก็ตอบคำถามด้วยตัวเอง คำถามแรกครับ อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ที่เขาจะยุบพรรคเพื่อไทย คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรตอบว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าหลักฐานชัดแจ้งทั้งกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ ส่วนจะลงเอยอย่างไรเนี่ยจะไปว่าอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ คำถามต่อมาครับ เมื่อตอนที่ยุบก้าวไกล ตุลาการที่โดนด่าอ่วมเลยนะครับว่าทำลายประชาธิปไตยไปยุบได้ยังไงเขามีเสียงเลือกตั้งตั้ง14ล้านเสียง คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ จะกี่ล้านก็ยุบได้ครับประชาธิปไตยคือความถูกต้องเป็นใหญ่ถ้าเกิดศาลเขาตัดสินตามกฎหมาย เราไปด่าเขาไม่ได้นะครับ ไม่ชอบใจก็ไปแก้กฎหมายครับไม่ใช่ไปด่าศาลหรือว่าไปด่ากกต.คำถามต่อมาครับ และข้อห้ามคนนอกครอบงำพรรคการเมืองเนี่ยเลิกได้ไหมครับ คำตอบเป็นอย่างนี้ครับ กฎหมายเราในวันนี้เนี่ยบังคับว่าสสต้องสังกัดพรรคนะครับ เพราะฉะนั้นในพรรคก็ต้องมีความเป็นประชาธิปไตย ผู้สมัครสสต้องผ่านสาขาการตัดสินใจสำคัญต้องผ่านที่ประชุมคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการบริหารเนี่ยต้องมาจากการเลือกของสมาชิกพรรค กลไกทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้คนนอกพรรคมาครอบงำบงการพรรคได้ กฎหมายพรรคการเมืองที่ไหนก็ต้องมีข้อห้ามนี้ทั้งนั้นแหละครับ ปัญหาสำคัญจะอยู่ที่การกำหนดความหมายของคำว่าครอบงำเท่านั้นเองว่าจะมีความหมายอย่างไร คำถามต่อมาครับ กฎหมายไทยเนี่ยบัญญัติว่ายังไงบ้างครับ อาจารย์แก้วสรรตอบอย่างนี้ครับ พระราชบัญญัติพรรคการเมือง 2560 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่ามาตรา 28 ห้าม มิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใด อันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะ ที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระไม่ว่าโดยทางตรงหรือว่าโดยทางอ้อม ตามความข้างต้นเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีกิจกรรมของพรรคการเมืองก่อนอย่างเช่นการกำหนดนโยบายการคัดคนลงสมัครสสการตัดสินใจร่วมจัดตั้งรัฐบาล และก็การกำหนดตัวรัฐมนตรี ถ้าเกิดว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยถูกกำหนดโดยคนนอกพรรคอย่างนี้ต้องยุบครับ คำถามต่อมาครับ แล้ว ถ้าเป็นเพียงแค่ความศรัทธาพูดอะไรก็รับฟังชอบฟังอย่างนี้เนี่ยจะเรียกว่าครอบงำได้หรือเปล่า คำตอบคือ มันต้องถึงขั้นทำให้ขาดความเป็นอิสระเลยนะครับ คำถามต่อมาครับ ยังให้เขาเรียกพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลมาพร้อมหน้ากันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วบอกว่าเราอยู่ด้วยกันต่อไปนะอย่างนี้เนี่ยจะเป็นการครอบงำไหมครับ คำตอบเป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าออกหน้าชี้แจงเจรจาแทนพรรคได้ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่การครอบงำหรอกครับ แต่เป็นการครอบครองพรรคเลยนะครับ คำถามต่อมาครับ แต่ว่าต่อมาเนี่ยที่ประชุมพรรคก็เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากชัยเกษมเป็นแพทองธารนะครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องตัวคนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่แค่ตัดสินใจใช้สูตรเดิมไม่เปลี่ยน ก็เป็นการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วนะครับเรื่องตัวคนเนี่ยถ้าหากว่าตรวจสอบกันจริงๆคุณชัยเกษมอาจจะเป็นเพียงเป้าหลอกที่ชูขึ้นมาก่อน แล้วสั่งกันภายในเปลี่ยนเป็นลูกสาวอีกชั้นหนึ่งก็ได้หลอกกันอย่างนี้แหละครับเพื่อจะได้เห็นว่านางเนี่ยไม่ได้เป็นนายกเพราะพ่อสั่งนะครับ แถมให้เจ้าตัวลุกขึ้นยืนยันว่าพร้อมจะเป็นด้วยพอแสดงได้อย่างนี้เนี่ยภาพการสืบมรดกหรือพรรคคอกควายที่เจ้าของคอกเชิดลูกสาวเป็นนายกมันก็จะเลือนไป คำถามต่อมาครับ ตามที่มีข่าวลือกันว่ามีคลิปภาพและเสียงในที่ประชุมจันทร์ส่องหล้าอยู่จริงๆเนี่ยแค่นี้พอจะฟังได้ไหมครับ พอจะเป็นเหตุผลได้ไหมครับที่จะยุบพรรคเพื่อไทย คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยกกต.หรือศาลรัฐธรรมนูญควรจะสอบปากคำตัวแทนพรรคต่างๆประกอบด้วยนะครับว่าทำไมเชื่อว่าการพบทักษิณเท่ากับพบพรรคเพื่อไทย ตัวคุณชัยเกษมเองเนี่ยก็น่าจะถูกถามด้วยว่ารู้เรื่องอะไรไหม สุขภาพจริงๆเนี่ยไปไหวหรือเปล่าหรือถูกเขาใช้ชื่อเพื่อสับขาหลอกเท่านั้น คำถามต่อมาครับ มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรก็คือว่าเรื่องแต่งตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผู้ร้องเขาเสนอไว้แล้วนะครับ เรื่องอื่นก็รวมเข้ามาในคดีนี้ได้อีกทั้งการส่งผู้สมัครพรรคเพื่อไทยลงสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี ทั้งการแสดง Vision Thailand ที่มีการแถลงนโยบายของพรรคเพื่อไทยละเอียดเป็นฉากๆมีการตัดสินใจปรับแก้เรื่องสำคัญสำคัญชัดเจนราวกับเป็นหัวหน้าพรรค อย่างเช่นการปรับให้แจกเงินสดได้ในโครงการเงินดิจิตัล หรือว่าเรื่องเงื่อนไขว่าพลังประชารัฐต้องเข้ามาร่วมทั้งตัวอย่างนี้เป็นต้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ vision แต่เป็นกิจกรรมของพรรคทั้งสิ้นเลย คำถามต่อมาครับ ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเขาให้การว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนปากมาก พูดไปทำไปโดยพลการเท่านั้นแล้วจะว่ายังไงล่ะครับ คำตอบคือมาตรา 28 เนี่ยให้รวมถึงการยินยอมให้ผู้อื่นชี้นำในลักษณะที่ทำให้ขาดอิสระโดยอ้อมด้วยนะครับ คำถามต่อมาครับ แล้วพรรคที่ไปร่วมประชุมจัดตั้งรัฐบาลกับคุณทักษิณเนี่ยจะโดนยุบด้วยไหมครับ คำตอบคือไม่นะครับ เขาไปรับฟังข้อเสนอ แล้วเห็นด้วยว่าสมประโยชน์พรรคเขาเท่านั้นแหละครับมันไม่ใช่เรื่องถูกคุณทักษิณครอบงำ คำถามครับสรุปแล้วเนี่ย อาจารย์เห็นว่ามีเหตุผลเพียงพอที่จะฟังได้ไหมว่ามีการครอบงำกันจริง คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมชี้แต่เพียงว่ามีพฤติการอะไร ที่จะนำมากล่าวอ้างเพื่อสนับสนุนได้บ้างเท่านั้นนะครับ ส่วนน้ำหนักชี้ขาดเนี่ยถ้ามีคลิปคุณทักษิณประชุมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาลจริงตรงนี้จะซวยหนักหนามากสำหรับพรรคเพื่อไทย หากได้ปากคำตัวแทนพรรคที่ร่วมประชุมเช่นพรรคพลังประชารัฐที่ยืนกัดฟันเจ็บใจอยู่เนี่ยมายืนยันด้วยจะยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราต้องฟังทั้งกกต.และก็ศาลรัฐธรรมนูญอย่างช้าไม่เกินครึ่งปีก็รู้เรื่องครับ คำถามต่อมาครับแล้วอนาคตของชาติบ้านเมืองจะเป็นยังไง คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรคือผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าหลังตุลาไปนี้เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจที่วิกฤตจริงๆเนี่ยจะมาถึงด้วยแรงร้ายราวกับสึนามิเลยนะครับ ถ้าหากบวกกับรัฐบาลที่ไม่มั่นคงไม่น่าเชื่อถือด้วยแล้วเนี่ย บ้านเมืองเราก็ต้องเจ็บหนักหนาแน่ๆนี่ถ้าเกิดเขาเก็บตัวอยู่กับบ้านแล้วเลี้ยงหลานไปแบบเงียบๆไม่ไปล้างแค้นใครเนี่ยเราก็จะได้รัฐบาลได้กัปตันฝ่ามรสุมที่ดีกว่านี้ ไม่น่าเลยจริงๆชิบหายเอ้ย